เป็นผู้ใดมานํำผู้ใดกันเน่พุดีพ่อทั้งพาจารย์เป็นยูซีโนพี่น้องเนาะก็เลยฟาจาย์เป็นเอาเขาใช้รถมานำกันเลยเปิดพ่อกันยูหันกาแฟเป็นยูหันกาแฟเลามท่าวไปใช้ไปใช้ก็ได้ว่าเจยวเขาสานมาใหน พ่อพูดหนึ่งเลยว่าอ้าวขึ้นรถเราขึ้นรถอะได้มาทำกันเลยพาไปเตียงเนาะร่วงไปเตียงเลยน้องเอานั่นน้ำมาได้ได้เบิร์นแมนไม่ได้มีเพนในข้ามอาหารของมันหลายคนอยู่บ่มีสองคนในนอนเต็มอิ่มอยู่บ่เมื่อคืนเลยไปนอนเลยกระซี่มอมเงินให้เนาะจำนวน 3ล้านกีบเด้อพี่น้องเด้อเนาะทําบ่ที่จรงกะดีใจหลายอ่ามันก็ได้นําเงินเนาะมาฮอดมาถึงแล้วแล้วก็ประเภทพวกน้ําในน้ําแน่คิดว่ายังบ่ทันจบงานเนาะกะบ่เป็นหยังเนาะกินเลยเพราะว่ากินน้ํากอกได้ีๆปัจจุบันก็ยังกินน้ําดาเนาะโดยอ่ะยินนมมือเอาแล้วก็ขอบุขอบคุณผู้ใหญ่เพิ่นพร้อมเด้อใจหลายๆขอให้ี พเพียนน้ำผึ้งใหญ่เพื่อนและการกบะไอจารย์ที่มีบุญมีคุณโตข้าระเจ้าอันยูดีอัแห้งอันยุมันเป็นเนื้เอ ี่น้องเอ้ยกลับสบายดีสวัสดีเด้อผมเป็นพี่น้องเอฟซีเบิร์สกูสุกคนพี่น้องปวารสิบินผมเป็นพี่น้องทั้งฝั่งลาวฝั่งไทยทั้งต่างประเทศพี่น้องเอ้ยมาพบมาพ่อกับบอรจิตอุทุมพรคือเก่าเมื่อนี้พี่น้องเอ้ยทั้งบอรจิตเองดีมุ่งดีใจหลายเนาะอ่าถือว่าโชคดีหลายพี่น้องเอ้ยเพราะว่าคือมีทางผู้รักผู้ใหญ่เนาะอ่าเพิ่นกบประสงค์ออกซื่งอังกามพี่น้องทั้งต่างประเทศเนาะเพิ่นก็ได้ผ่าเงินมาให้บอรจิตจำนวลนึงพี่น้องเอ้ย ให้ทางบริษัตเองนี่มาเป็นสะพานบุญให้คือนําเงินส่วนหนึ่งเนาะเอามามอบให้ทางครอบครัวของทางน้องหมายพี่น้องเอกระู้ทีว่ว่าแม่เพิ่นได้เสียไปแลกวก็ตอนออกไปทิมตอนกลางคืนนั่นแหละพี่น้องเอกระดีใจใจเยเนาะทีว่ว่าทางพระภูมิไยเพิ่นกิดเ็นนลกวก็ซื้อเขาซื้อนํำน้ำเน่พี่น้องเอยมอื้อนี้ก็ถือว่าลายอย่างไรแนวกะมืนน้อนี้น้องพอพี่น้องเนะาะบังเอิญ แล้วก็ถือว่าบุญวาสนามีบริจิตติงก็ได้ทั้งพระครูเนาะ,ะหรือว่าทั้งพระอาจารย์เป็นอย่างไรพอเป็นอยู่ที่เซนูทั้งพระอาจารย์เป็นเห็นทั้งบุญจิตกับบอค้ำแก่เข่ามาลดจะรู้จักนี่แหละทั้งพระอาจารย์พระครูเป็นก็นกนเลยน่ามาชงพี่น้องเลยก็เลยพาเพื่อนมาเพื่อนเพื่อนนี่แหละ เนาะก็ถ in ือว่าโอ้ยเนาะโชคดีถือว่าบุญบาศนามีเป็นกระไดได้ก็อนอื่นน้อตพิพี่น้องเนาะทางบริจิตเองก็ก็ขอบุณขอบคุณทางผู้รักผู้ใหญ่ทางต่างประเทศเด้อสหรัฐอเมริกาเนาะที่ว่าให้บริจิตต์เองนำเครื่องของมาภายในมื้อนี้เดี๋ยวทางบริจิตเองสิไปมอบเครื่องของให้แล้วก็จะเป็นในเรื่องเงินคำกรรแก้วนำใน่เป็นจังไใดเป็นเทียแล้วเยร์ทั่วร์เบอร์เลอวบอลแล้วจากนี้แล้ว ่นสีอาฮิตยังต่อไปกเราเบิ่งเราไปน้ากันแต่ว่าช่วงนี้เขาถ่ายบรรยากาศหครับผมพี่น้องเ c เบิ่งก่อนเนาะว่าสิเป็นจังได๋พี่นนองเองยตอนนี้ก็ได้ไปบอค้ำไปอะกับบอค้ำสอคนพี่น้อางเพื่อจำนวนผู้ทั้งฝาคการหแห้งรถเนาะโดยสบายดีสบายดีเนาะกระสอบเขาาส0โล่นคุบชือเขาหาส0โล่น เ <iamo> ป็นพระกู้ใหญ่ทังต่างประเทศเนาะจนได้ฝากมาให้อ่าบ่สิเป็เป็นสะพานบ่ให้อันนี้ก็บ่ดีจังอลงบ่หรือว่าอลงเลยบ่มาแต่เราเอ็ดเลยพี่น้องเลยนี่บ่สิออกเนาะฮอดฮอดทีเลยเนาะจังอลงเนาะต้องอลงก็ได้พอดีว่าบ่คิดื่อขนมน้เนยขนมน้ํเนยมันก็ได้อด้อายดีเด้ออ้เด้อเนาะ สบายดีเด้อสบายดีนพ่อเด้พ่ดกไนผู้ใดน้ำผู้ใหกันแน่พอดีพ่อทั้งอาจารย์เพิ่นอยู่ซีโนพี่น้องเนาะก็เลยมาฟัาอารเิ่น ให้เอาเขาใช้รถมานำกันเลยไปิดอกันยูฮานกาแฟอ่าเป็นยูฮานกาแฟอ่าเลยถามว่าไปใช้ไปใส้ก็เลยว่าจะเอาเขาสารมาให้ผมพูดเพิ่มก็เลยว่าอ้าวขึ้นรถเอาขึ้นรถอ่าก็เลยมานำกันเลยเั่นตอบะครับนี่แหละมาบมาหาขอบคุณเพิ่อนเด็กเล็กสอนถามกันเรียนยุ่ดีละแมนอืมเป็นจังใจทั้งอาณาอานาท้าพออ่าเรื่อง การดึงงานนี่เพื่อนชาแนลเร็วบัดแล้วบ่เมื่อคืนนี่เฮ็ดเฮ็ดบุญเฮือนแล้วแล้วยังอีกเมื่ออื่นเฮ็ดเมื่ออื่นใส่บาตรนี่มื่อจบแล้วยังอีกเมื่ออื่นนะน้องมาได้กันเมื่ออแบบพอใส่บาตทตอนซ้อแล้วคราเ็สร็จแล้วครบเสร็จแล้วพอดีครบอ๋อพอดีว่าเป็นจะได้ใส่คือตอนเร่งมากแบบแบบคือตอนค่ำๆนี่ยังชิมีทั้งพระเบันทึกมาบอเล้วแหล้วบ่มีแต่เขา นายพราเข่าใช่ปะใช่ยังชาวบ้านเคนไงพระเขาเนาะพระเขานาพระเขายึดบุญแจกเขานั่นล่ะแจกเข้าหาผู้ตายครับคุณขอบคุณนั่นนี่พี่น้องเอ้ยมันนี่ก็ได้เนาะที่ว่าดีใจไรมันนี่ก็ได้มาผู้โกกับอาจารย์เพิ่นมันนี่ได้พอเด้อเนาะได้กับท้งน้องเพิ่นนำผู้ดีว่ามีทั้งผู้รักผู้ใหญ่ทั้ง สหรัฐอเมริกาเนาะมันผ่าเงินมาให้ทางบริษัทเองเนี่จำนวนหนึ่งซื้อซื้อเขาน้ำแน้ซื้อเข้าซื้อเข่าห้าสิบโลมาให้ทางครอบครัวหัดเรื่องเรื่องงานนี่คืออันน่ะมือนีใช่บาทเนาะใช่บาทแล้วมือนนอื่นนี่วันนี้วันนี้เฮ็ดบุญเจ้เฮ็ดบุญอย่างบุญแล้วบัดได้เงินได้ความบุญแล้วเจ๊บุญตาฮักอะไร เงินเดี๋เเจ็บเพื่อางฮะ่ว่าเรื่องต้นเรื่องกันเดีคือเขาเอาเงินใช่ไหมคือแล้วบแล้วเนาะแล้วบนแล้วอยูเงินและคืนอย่ากูจะมาู้าอย่างนมาห็ยุบเอบดนบไปซะไปน้องไปเด็ทางพ่อไปเบิ่งเข่าทางพ่อพ่นก็ได้มาไปพ่อเดียวนะ เอามาถ่า,ายบรรยากาศน้ำดักกี่ด,ด,ด,งดวงเดีไปเน,นาะมื่อนอออี้นะทางศาสอาจารย์ในทางทางไทยเพป็นเด้อโฟเทอร์ดูดพลุ่งมานาวันแรกเพลุ่นช่วยวันแรกๆเลยเนาะช่วยช่วยทั้งวัจิตชเลยกับวัชพื้นเมนมื่อนี้ก็ได้มามามามีอันเออเนาะหล่อบ่มีเนาะ เนาะเด็กจะได้เขายังหลายหรือน้อยก็ยังบูร้ายเนาะเพราะว่ามาให้มูกิ่นมาให้มูกิ่นบ้างโอ้เขาอยู่นอกนี้อันนี้ก็ถือว่าโอ้ดีใจลไรไปลองเลยเมนเบิ้บเบิ้บจีนหนามเมนเบิ้บเมนเบิ้บเฮ็ดดีไรเฮ็ดดีไรรับตั้งสะพอนี่เลยคือคนละส่วนก็ได้เนาะ พาไปเสียงเ,าเ,ยงเยงนาะน้องเอาอันนั้นมาได้เด้อเบิ้ลเมนไม่ได้มีเพนในข้า,าออมานหานอองมานหมหลายคนอยู่บ่มีสองคนเดินนอนเต็มอิ่มอยู่บ่เมื่อคืนเลยมาเดินอน,ดนอนเลยนอนกับพี่น,อน้องเลยเด็กน,อน้อยแน่เนาะ เอานำก่อนเอาขคน่วยบ่ากล้องอนก็ได้บ่มามามาเมื่อคืนนี่ก็ไปนอนคืนนองคนวดลูกลูกกับน้องให้บ่อืน้องให้หาแม่น้องให้หาแม่ลากันคือมากับเป็นงไเห็นบนเห็นบนเห็นนม่เท่เห็นไม่ตู้ดิเออเออล Thì cả phần nhưng mà phần du cấp đích nói nó. À, là khẩn là khẩn. Nhưng để nó gì nó. Vệt bô. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Để, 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 để thương không bỏ lỡ những video hấp ดีใจดีใจน้ำเพื่อนี่น,นอนกันเนาะทีวามีเพา่อนเพื่อเพื่น,นมาซอยนี่ช่องแพ็คน,นอนเลยติ๊บ เอาหาสิบโลเนาะโลน้ำสิเพ็กก่อนน้ำสิเพ็กโอ้ลูกนอนบอน้องปกติก็ซื้อเอาบอนสาน้องน้ำน้ำกินเขาเห็นบ่าวกินน้ำได้กินน้ำได้เอ้าเี้บ่มาต้มหมอก่อนบ่บริต้มเลยกินดิบเลยอันนี้ซื้อขนมมาตอนน้องๆ้องพันเด้อ ่คือทั้งทั้งฟาจารนนี่ก็ตอนแรงตอเลรกกับเมื่อเมื่อขมไปทั้งภางใต้คือเก่าน่งขมไปคือเก่าราวะเมื่อแรงกลับไปก็จะไปเตรียมสัมภาษณ์ละราว่ามีกินในมอยูกรุงเทพอูรุงเทพสามเมื่อข้างสี่กลับมา สี่ถามสี so ่ถามไปกรุงเทพอีกอีกเนาะสีไปกรุงเทพอีกนี่จะเดินทางไปต่ออีกเนาะก็ได้ก็ได้ไปมอนโยกรุงเทพไปสามหมื่นตังสี่กับมาใหม่ตั้งสิไก่หม่องไหว้เยเรื่อยเนี่จอนไปเรื่อยเพื่อนราถ้ากรุงเทพมาได้ไก่จะมาสีฟ้าทำงานลุยแวกเนาะไปชุมังไปชูบงชวบนไปชุมังมองได้อันนี้ได่ไปได้่ปสิสิขึ้นไปเหนือก่อน อ่าสิเป็นเนื้อเพราะว่าเสื้อผ้าที่ยุวัดหลายโยนกับสิบพม่านใครเป็นต้องใช้รถสิบหล่อกับสิบเลเป็นขั้นบนกับสิบกะซีเอาไปให้ผู้ที่พระเจ้าประชุมไห้ทั้งภาคเหนือก่อนเรี๋ยวแจกภาคเหนือแล้วก็จังสิกลับมาจังสิไปใส่กับจังสิว่างโครงการอีกทีนึงเนาะอ่าเนาะกระซประมาณนี้แหละพี่ง้องเลย mà mình cả đi <laughs> chơi <laughs> đi chơi đi pheo Idea thằng hào hùng, cút Phân, còn nó này nó không อ่าน้องน้องมบ่แม่นน้องมเนาะน้องมเนาะบ่จิตเว้าน้องมเนาะเอาพี่น้องเอ้ยเอก็ได้เนาะอ่ะขออนุญาตนั่งนําจักหน่อยพอดีว่ามีหาปู่ยายเพิ่นนั่นแหละอยู่ทางต่างประเทศเนาะอ่าซื้อซื้อข้าวให้พร้อมแล้วก็ซื้อขนมมาตอนลูกนําพร้อมลูกนี่กินได้เนาะน้ําน้ําแน่กินน้ํากอกติ น้ำก๊อกน้ำเป็นอะไรแต่ว่าเป็นอย่งไรเรื่องหนี่เรื่องสินนะครับใจเบิร์ดระบ้อเลยแล้วยังบนจ่าย่แล้วจ่ายเขาเป็นนี่เท่าไหร่รวมๆเลยนะสามล้านสามล้านปลายอือเนาะก็ดีเลยเฉ่เนาะมืเอนี้กัมีทางผู้ใหญ่เป็นนั่นแหละเดือจากะนาซื้อเครื่องซื้อของนี่เนาะแต่ มีทางผู้ระดับใหญ่เพิ่นก็ว่าสิอะมามอบเงินให้นําแน่เนาะออันนี้ดีอ๋อมือนนอ๋อโอ้ยเนาะพพี่งเยกคือว่าเนาะอย่างที่มพี่ง FC ฮู้มาแหเนาะมือีผ่านมาก ทำไมเพื่อนแต่ว okay. okay. ่าในเรื <speaking poems? <speaking poems?> <speaking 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 ่องการทิดบุญทท่านนี้ยังโบจักยังโบจักปัดนีเงินีคแล้วจะใหได้บุญเจ็บไหมใส่งบปะกาปะประมาณเท่าไหร่ยังบจักยังบจักมาชื่อห่างชื่อนี่ชื่อมูชื่อย่างนี้ยังกาบถึเนาะบ่เลยยังลายอย่างหลายแนวนะชื่อมูแม่นะประมาณใ่กันเทาไหรเขามันมดเกือบสามหมื่นบาทสามหมื่นบาทประมาณสามหมื่นบาทบรือ่โปเพ้งมือแมนแมน Nói xuống nói nhảy xuống nhảy cứ bỏ đây đó nắp băng cắt nắp băng nắp băng nắp băng คือนี่ตื่นมากหองหาแม่อือเคยอยู่กับแม่ด้วยเนาะเคยอยู่กับแม่มันอมรำมุนเห็นกินเลยกินเพราะเป็นรำมุกเอ้อว่าสามล้านเนาะอันนี้กัน ครบ่ไปด่เปปี้นินาาาอะรอบค่อรอไปเนาะอันนี้ก็คือว่าเด้อโอด้ออะนร้กะน้องเด้อกาทางคุ้ยใหญ่กึ่ากามาให้เนาะไินว่าครบรัวเนาะหา อ่าสุนอ่าหลายอย่างในแนวเป็นนี่ชื้อเยอะเป็นที่นี่ข้าอยาแล้วผัวเพื่อนเน่มันอะได้มันที่นี่อ่าหลายอย่างในแนวน้ำเนเนาะกะสีมอมเงินให้เนาะจำนวนสามล้านกรีนเออพี่น้องเด้อเนาะทำปฏิทินการดีใจไลน์อ่ามีกะได้น้ำเงินเนาะมาหอนมาถึงแล้วแล้วกับประเภทพวกน้ำในน้ำแน่ แต่ว่ายังบ่ทันจบงานเนาะก็บ่เป็นหยังเนาะกินเลยเพราะว่ากินได้น้ํากอกได้นี่ๆปัจจุบันก็ยังกินน้ําธรรมดาเนาะดอยอ่ะยิละนมมือเอาแล้วก็ขอบุญขอบคุณผู้ใหญ่เพิ่นพร้อมเด้อหลายๆขอให้ดีมีแฮงขอนําผู้ใหญ่เพิ่นแล้วก็ครูบาอาจารย์ที่มีบุญมีคุณต่อข้าพเจ้าดีีแฮงอายุมปนเด้อครูบาอาจารย์เด้อพี่มาเนาะเนาะ แล้วก็ผู้อื่นนี่นะผู้ที่ส่งมาให้แล้วก็ขอขอบคุณนําให้ดีนี่เองอห้มันผนเงนมาหนี่มีภายในมาหามีมตื่อเ่่ากูบอแบบทางทีมงานเ่านะทีมงานแบบคืิอมาครับกูใชคือที ลายเดือนคือสีลายเมื่อเติมเนาะเขาหนี่เนาะลาเมื่อเลิกสอนทันต์ปีนไปเข้าครัวของพ่อโขดยังลายเมื่อเนาะเือกเดือนหมดแล้วได้แต่ว่าเรื่องการเรื่องงานในการดึงงานเมื่ออื่นก็จบแล้วจบแล้วเต่งผ้าเข่าผ้าเข่าเมื่ออื่นเชาใส่บาทเมื่อเงินเลก็แล้วแลยเต่งผ้าเข่านี่คือเป็นของอยู่ของกินเนาะของอยู่ของกินเต่งของอยู่ของกินแล้วก็ลงวัดลงวัดแล้วก็เอาลงวัดแล้วแล้วก็ ก็ไปป่าพุ่นมีเนาบ่อันน่ะของกินยังม่ทันไปชื่อยังม่ทันไชื่อพอดีเลยแมนบ่ยังอ่าอไนชื่อชักว่าตอนแรกบอละบอคู่ครัวหายี่ไปชื่อที่ใช่เนาะไปชื่ออยู่บ้านคนเดียร์ไอ้ใคเนี่มันเป็นตลาดบ่บอน้ำห่านบอน้ำหันคาบไปชื่อปาดยแต่คือสีแน่นันแหละเนาะจะมีแต่ว่าเอาเงินที่ว่าผู้รักผู้ใไน อ่าลูกศิษย์ทางอาจารย์เพิ่นเพิ่นุบนําในหั่แหละอ่ที่เห็นสิแหะพี่น้องเอ้ยมันเกิดขึ้นได้เด้เนาะเดือน่างๆกอย่างที่เฮาฮู้มาเนาะางกขอแสดงความเสียอกเสียใจนําอืมนี่ก็สู้ๆกัแเนาะู้ลูกผู้น้อยจักเดือนแล้วก็างเจ้าปี1เดือนปี1เดือนอืมผู้นี้บ่ให ให้หาแมเนาะหาแม่น้ำมีขนมนั่นด้วน้องด้ออ่ะลองมงดูอ่ะกินเลยเมีแต่ว่าสำหรับอื่นอีกขึ้นลวบเลยเนะแล้วในเรื่องการเห็นงานเรื่องการเ็งบุนี่กล้วแะนแต่ห้อมีคเลยจัเงินในคาะ่าม ก็เงินเขามันยังมีใจใจก็จะเคล็ดไไว้แล้วไงมันมีเนาะพอดีแหละมีแต่เอามันจะนำในเนาะเวลามื่อื่นก็ไปขมุดขมุดนำเนาะใส่ข้าวขาวข้าวนำมาเนาะคือว่าอันน่ะแล้วจบมื่อื่นเอาคือปิะมาณนี้ยังไงแต่มันจะมีไผ่ อายเพิ่นหอมพื้นเรียบร้อยเนาะมื้อนั้นบ่มีเลยมื้อนั้นบ่ได้ขึ้นมาแล้วเนาะในเรื่องพระเจ้าบรขึ้นมาแล้วบริขินมาแล้วมาแล้วึ้นมาเมื่อคืนนี้แล้วกันแล้วอะไรอย่างกจังมื้อก็อันน่ะพระเพิ่นขึ้นมาจังมื้อก็มืุอคืนเดียวเลยขึนเดียวบปุ่นเพื่อนขึนมาไปไหวเพิ่อเพิ่าขึ้นมาเฮ็ดแล้วก็แล้วอะ่างกนเดียวไปไหวเพิ่นคืนนึงเนาะมืดปุ่นเฮือนกันแล้ว

บุเคยจะเชื่อเนาะแบบนี้เนาะบุเคยปิดมีแต่ว่าคือว่าเนาะบกน่องบกนุมน้ำบวกลูกบกเต้าน้ำเวลาเป็นพระคุณใหญ่พนมอบให้การนุงมือเอานะกันคุณพนมน้ำแบบนี้เด้อคือตังเลยอ๋อคือสีประมาณนี้แหละคือตังเลยคือตังเปาว่าคือตังไปเลยคือตังเลยเนาะอันนั้นได้ครับคุณได้ใจนะคุณยิงพวกนั้นเขาบารีคนณดูเงินไกลกัน เงินเพือนใกล้กันเนาะออกมาลืกออกมาที่ทะเลนี่สวยอือเนาะเป็นไงบ้างครับเนาะคือสิประมาณนี้แหละเดี๋ยวมื้อหน้าเนาะเดี๋ยวสิมาเยี่ยมมายามอีกเนาะมื้อนี้ก็ถือว่าได้ทำภารกิจเนาะหรือว่าได้รับหน้าที่เป็นสะพานบุญให้กับทางผู้ใหญ่เพิ่นสำเร็จอ่าเป็นที่เยียมห้อยพี่น้องเอ้ยรเรื่องของจะเป็นในเรื่องอ่าเข้าอ่าโลน้ำ สิเพ็กอ่าสิเพ็กตะกี้ว่าสิเอาประมาณสองสามเพ็กยังเอามาบ่ได้ไปใช่บ่ดีอันน่ะมาพร้อมทั้งพระอาจารย์เพิ่งก็เลยอ่ะซื้อมาเลยเนาะอืมจํานินอยู่ในจํานวนสามล้านพี่น้องเอ้ไปใช้นี่เนาะแล้วก็ลุยต่อเกี่ยวเขาใน้อยู่บ้านบ่เนี่ยช่วงนี้เกี่ยวเขาได้ช่วงนี้เนาะรับจ้างเกี่ยวเขาอืมเอ่าคือสีประมาณนี้พี่น้องเอ้แต่ เลยก็ฝากพี่น้องเอฟซีเป็นกำลังใจให้เนี่เด้อพี่น้องเนาะมืัอนี้ก็ได้ตัวเอฟซีคือซีอะแาเป็กเนี่ยเนาะคือซีแบบว่าตื่นเต้นอีกคือกันก็โมจิดีแหละเหมครั้งแล้วมานำกันคุณแรกบันนี้ก็ได้เนาะเขาเองก็จะได้ครัวคอตัวกรับก่อนเนาะกรับก่อนเดี๋ยวมื้อหน้าก่อนเดี๋ยวชิมาเยี่ยมนี่แหละพี่น้องเอย ดีใจมานี่เนาะรู uh ้สึกในไรมัน <Africa> ด uh ีในอได้เงินซสเานี่เขาก็่อีกครั้งที่สองเรืองแต่ทางครูบ้าจย์เพื่อนให้เงินให้ยังเล้วอ็ทต่างคุย่ทั้งข้างนอะข้างยังให้เงินให้ค่ำแล้วแต่ให้คนอยู่ดีไม่แห้งให้มีความสุขนี่เต่อไป เนาะคือสีประมาณนี้แหละคือไหนก็อยู่ดีมีแห้งเด้อเนาะโอเคน้องอ่ะสบายดีสบายดีเนาเนาะอ่ะพี่น้องเไยคือสีประมาณนี้แหละเนาะทางบริจิตติงก็ได้ก็สิได้พากันอ่าขับกอนเนาะอ่านี่แหละพี่น้องเไปเขาป่าอาหารเนาะอืมได้แล้วล่ะพี่น้องเอ้ยบันนี้ก็ได้เอาสู้ๆเด้อเนาะสิได้พากันกลับแล้วบัน

อืมนะคุณยังน้อยเนาะฮ่าฮ่าหลวงตาหลวงพ่อคือบ่คือแล้วดิหลวงพี่เอาเนาะบ่มาเกินอันอะไรที่มันเป็นเทให้จะคว้างเทให้จะควางคิดว่ามี่ยุท้าบรรดาจากบ่มาให้มาเกินหลวงพี่เอื่นมั่มเอื่นเนี่ยคู่หลวงปู่ตาไปนี่ไหมอืม สบายมันยังชนิดขนมกลมเกลื่อนบม่ได้เจองานจ่างว่างยิงย่าบันดาคับครับผมเนาะเอ๋อคือสีประมาณนี้เนาะอ่า่อได้พากันกลับก่อนเด้อเดี๋ยวเมื่อหน้าสชมาอ่าเยี่ยมมายามเนาะไปพี่น้องเลยคือสีประมาณนี้แหละเนาะก็ก่อนอื่นพี่น้องเตรียมกับสิ่งที่สำคัญที่สุดเนาะพ่อพี่น้องกขอกราบขอบุญขอบคุณเด้อเนาะทางนุทธาพใหญ่ ทางต่างประเทศเนาะ,ะที่ว่าได้ให้ทางบริจิตเองเป็นสะพานพุนไห่หมอบเงินมอบคำแล้วก็มอบเขาหมอบน้ำเนาะ,ะให้กับทางครอบครัวเพิ่นก็มาถามเนาะ,ะมาถามรายละเอียดเพราะว่าบริจิตต์บอกกับทางอนาอนาผู้ใหญ่เพิ่นนะว่าประมาณสามเมื่อคุณแล้วประชันเพิ่นกับหอยต้นหอยกันเพราะว่าเมื่อวานนี้เพิ่นหอยดีเนาะพราพี่น้องเนาะแล้วก็เมื่อนี้ก็ถือว่าสำเร็จแล้วเนาะหอยเป็นที่หิมะหอยแล้ว ไอ้ต้นหอยกันนะกะเลยเน,ะน,นาะนามืออื่นเป็นมือสุดท้ายนาทีเอานะ่ะเงินน้องพ่อพี่น้องเนาะไปซื้อของอยู่ของกินเนะาะไปน่ะเห็ดภาเขาก้าวหน้าอุดอวัดลงวนะเนาะก็ทีได้เอาเงินของทางน่ะผู้ใหญ่เป็นให้นั่นแหละแล้วกะ็ในเรื่องนี้เรื่องสินนี่ก็พังเบิ้องน้องผู้พี่น้องเนงนะาะอยู่ในสามล้านเป็นว่า แต่ว่าทางบูจ,จิตเด่นก็ได้มอบให้ไปแล้วแล้วก็มีทางพระคู่เพิ่นเนาะาพันธุ์ใดมอบอานาเงินสมทบน้ำอีกแน่พี่น้องเลยเนาะก็ถือว่าทั้งไปแล้วฮ่องกงว่ามาก,กันอีกเทื่อเนาะแต่ว่าสําหรับวันนี้ก็ถือว่าโอู้หลายที่สุดพี่น้องเลยันในแก,ก่คอนอื่นขอขอบควนคุณในใดเด้อผู้รักผู้ใหญ่เด้อ ออยู่ดีไม่แหงกลุมเจ็บจะได้ค่วมไข่จะมีปัฒนาสิ่งใดสิ่งใดก็ขอให้ได้ดังใจปัฒนาพี่น้องเลยคิดเงินขอได้เงินคิดคำขอให้ได้คำเด้อพี่น้องเด้อเนาะอ่าไปจากโรคภัยไข้เจ็บทุกประกาศเนาะสำหรับคลิปนี้ขอรับพี่น้องไปก่อนขอกาวคำว่าสบายดีสบายดีพี่น้องเลยอ่ะโอเคเด้อพี่น้องเด้อ